คนเกิดวันนี้ให้ระวังให้ดี จากเสืออาจจะกลายเป็นเหยื่อได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ คือคนเกิดวันไหนนะ ที่อยู่ๆเนี่ยจากเสือเนี่ยจะต้องกลายไปเป็นเหยื่อคนอื่น ต้องดูคลิปนี้ให้จบ สำหรับช่วงนี้บอกเลยว่าคนที่เกิดวันพฤหัส วันศุกร์และวันเสาร์จากเสือดีๆ ที่คิดว่าแหมฉันคุมเชิง ฉันรู้ทัน ฉันฉลาดตลอดเวลาระวังนะ จากเสือก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อได้ มีได้หลายสาเหตุมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกหลอกเงิน มิจฉาชีพ หรือแม้กระทั่งโดนจกโดนตกด้วยเสน่หา อาจจะไปตกหลุมรักคนอื่นเข้าได้แบบง่ายๆ ชนิดที่เรียกว่า โอ้ยตกหลุมใหญ่มากแบบนี้ ช่วงนี้เนี่ยก็เลยต้องบอกว่าคนที่เกิดวันพฤหัสวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์หนึ่งถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองที่เราคิดว่าเอ๊ะมันมีความเสี่ยง ถ้าเกิดว่าเราเสียหายไปหรือโดนโกงไปเนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงหรือว่า